ตรงนี้ก็เป็นสวนกล้วยไข่นะครับอยู่อีสานไม่ค่อยมีสวนกล้วยแบบนี้ให้ดู พอผ่านมาเจอข้างทางก็อยากจะถ่ายเอามาแชร์สู่กันดูครับผม นี่ครับกล้วยไข่ ตอนแรกมองมาไกลๆคิดว่ากล้วยหอมทองเอ้าไม่ใช่ เป็นกล้วยไข่นะครับ อย่างนี้ถ้าลมมาแรงๆก็ไม่รู้ว่ามันจะหักหรือเปล่านะเพราะว่าดูต้นมันผอมมากเลยต้นมันไม่อ้วนมันกล้วยหอม นี่ครับเขาจะให้น้ำเป็น สายยางอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นป่าข้าวโพด สวนข้าวโพด นะครับ เป็นกล้วยไข่ทั้งนั้นเลย กล้วยไข่มันก็สุกช่วงนี้เนาะช่วง ตุลา กันยาตุลา ออกจากต้น กล้วยไข่มานะครับก็มาเจอสวนพุทราครับเนี่ยครับ เขาปลูกพุทราขายครับปลูกอย่างนี้นี่เองไร่พุทสวนพุทราเนี่ยครับ เนี่ยครับบักท่าน สงสัยเป็น สับปะรดอหยังเกาะ สีสีนะไหมสามสีสามฤดูบ่ พุทราสามรส นี่ครับอ๋อเขาตัดตอตัดต้นมันเนี่ยครับ ตัดให้มันแตกขึ้นใหม่เป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ยครับ แสดงว่าปลูกครั้งเดียวนี้เก็บได้แบบตั้งไม่รู้กี่ปีนะครับ ตัดให้มันแตกแขนงขึ้นมาใหม่นะ สวนพุทราโอ้เป็นจังสี่เอง นะครับ ไม่ค่อยได้ไปไหนก็ไม่เคยเห็นไม่รู้ครับเนี่ยเพิ่งจะมาเห็นมารู้นี่แหละ เขาจะตัดต้นตัดตอมันแล้วให้มันแตกขึ้นมาใหม่ นี่ครับดกคักหน่วยบักใหญ่หนึ่งเบ้ย หน่วยเบลเลอร์บล่าเลยคุณนะ เต็มหนึ่ง ก็ถึงแล้วนะครับ วัดถ้ำมังกรทอง วัดมังกรทอง เขามังกรทอง หรือว่าแม่ชีลอยน้ำก็อยู่ที่วัดนี้นะครับแม่ชีลอยน้ำ เป็นบันไดทางขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปชมข้างบนเลยครับ พอจะขึ้นข้างบนเขาบอกว่า ด้านบนมีหมาดักอยู่ครับเห่าดักทางไว้อยู่ เลยไม่กล้าขึ้นไปครับ มีหมาอยู่ข้างบนไม่กล้าขึ้นเมื่อกี้จะไปดูแม่ชีลอยน้ำก็มีหมาดักอยู่ครับหมาเยอะมากที่นี่แล้วเห่าแบบ หมาดุนะครับหมาดุ ก็คงถ่ายแค่นอกๆนี้แหละครับ ถ่ายแค่นอกๆ เห็นชื่อวัดแล้วชื่อวัดถ้ำมังกรทองนะครับ วัดถ้ำมังกรทอง หมาเยอะมากครับวัดนี้ เดินสุ่ม7สุ่ม8ไม่ได้เลย เดี๋ยวโดนหมาขย่ำ ดูสิ ขนาดอยู่ไกลๆยังเห่าอีก ยินดีต้อนรับคณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 การจนิกาเกม ระหว่าง 8-12 กันยา จังหวัดเพชรบุรี สระบุรี แพร่ น่าน และอุบลราชธานี วัดถ้ำมังกรทอง ตรงนี้ก็เป็นศาลาหลังเก่านะครับ หลังเก่าแรกเริ่มเดิมที ก็เป็นศิลปะไปอีกอย่างนะครับนะครับ ดูเพื่อความเป็นศิลปะ น่าจะเป็นร้อยๆปี ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ History Museum วัดถ้ำมังกรทอง อ๋อ แต่ก่อนเป็นพิพิธภัณฑ์ครับ มิวเซียม วัดถ้ำมังกรทอง แต่ตอนนี้ไม่รู้เขาอยู่ที่ไหน มิวเซียม นะครับ เก่าแก่มาก ทุกวันนี้แม่ชีลอยน้ำยังมีอยู่ไหมครับ
ยังมีจ้ะ
อ๋อมีวันไหนบ้างครับ หรือมีทุกวัน
มีทุกวันแหละถ้ามีคนมาดูก็ร้องดู
อ๋อ แล้วแต่ว่ามีคนมาไม่มาใช่ไหม
จ้ะจ้ะ วันนี้มีเรียก
อ๋อครับ
นั่งอยู่แถวนั้นเลยเห็นไหม
อ๋อเห็นอยู่เห็นนั่งอยู่แต่หมามันเยอะ
อะไรนะ
จะขึ้นข้างบนก็หมาเยอะ
ไม่กล้าตรง
ไม่กัดใช่ไหมมันเห่าเฉยๆอ๋อ
ใช่